สวัสดีครับ วันนี้ได้สะตอข้าวสวยๆจากกัลยาณมิตร ในตู้เย็นปรากฏว่ามีเนื้อหมูส่วนสะโพกอยู่พอดี เลยทำเมนูหมูผัดกะปิใส่สะตอ ไว้สำหรับเป็นกับข้าวมื้อนี้เลยครับ วิธีทำง่ายๆ สไตล์พี่พงศ์ครับ ขั้นตอนแรก เตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับ วัตถุดิบมีเนื้อหมูส่วนสะโพก 300 กรัม นำมาล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้ ส่วนสำคัญตัวต่อมาคือสะตอข้าวครับ ใช้ 5 ฝัก นำไปผ่าซีกและแกะออกจากเปลือกแบบนี้ แบบนี้ และมีเคล็ดลับคือนำไปแช่น้ำที่เย็นจัด เพื่อจะให้สะตอเม็ดเต่งตึงและกรอบ ตอนทำเสร็จออกมาจะได้สะตอกรอบๆ พี่พงศ์ใส่น้ำแข็งลงไปด้วย เพื่อให้น้ำเย็นจัด สะตอของเราจะได้กรอบเร็วยิ่งขึ้น ส่วนผสมที่สำคัญตัวต่อมาคือกะปิกุ้ง 70 กรัม พี่พงศ์เลือกใช้กะปิกุ้งแท้ๆจากชุมพร เป็นลูกค้าประจำเขาเลยครับ กะปิอร่อยไม่เค็ม นำมาประกอบอาหารแล้วอร่อยมากเลยครับ น้ำตาลมะพร้าว 30 กรัม กระเทียม 6 กลีบ หอมแดง 5 หัว พริกขี้หนูสวน 20 เม็ด พริกแดงจินดา 5 เม็ด มะนาว 1 ลูก ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนชา เมื่อเตรียมส่วนผสมครบแล้วมาลงมือทำกันเลยนะครับ นำพริกขี้หนู พริกแดงจินดา มาใส่ครกและตำให้แตก ใส่กระเทียมและหอมแดงลงไป ตำพอกระเทียมและหอมแดงแตก ใส่กะปิลงไป ใส่กะปิลงไป และโขลกให้กะปิ หอมแดงกระเทียมพริก แหลกข้าวผสมกัน ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป โขลกให้ส่วนผสมทั้งหมด รวมเข้าด้วยกัน พอโขลกจนได้ที่ประมาณนี้ ก็บีบมะนาวลงไป บีบลงไปให้หมดเลย บีบลงไปให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็พักไว้ก่อน นำกระทะมาตั้งไฟ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อย รอจนน้ำมันร้อน ใส่เนื้อหมูที่เตรียมไว้ลงไปผัดเลยครับ ผัดจนเนื้อหมูร้อน ตักส่วนผสมทั้งหมดที่โขลกเตรียมไว้ลงมาใส่ แล้วผัดต่อ ใส่น้ำล้างครกลงไปด้วย ผัดคนจนเนื้อหมูสุกนุ่ม ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ผัดคนให้เข้ากันแบบนี้นะครับ สีสันน่าทานมากเลยครับ รอจนน้ำงวดได้ที่ ใส่สะตอลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วผัด ผัดคนแบบนี้นะครับ คนจนสะตอโดนความร้อน และส่วนผสมต่างๆทั่วถึง จากนั้นก็ปิดไฟยกลงเลยครับ ไม่ต้องรอให้สุกเกินไป เดี๋ยวเนื้อสะตอจะเปื่อยไม่กรอบครับ ตอนนี้ผัดหมูกะปิสะตอของเราสุก พร้อมทานแล้วนะครับ กลิ่นหอมน่าทานมากๆ ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟเลยนะครับ พี่พงศ์วางพริกขี้หนูสดลงไปเพื่อเพิ่มความน่าทาน จัดจานให้สวยงามด้วยครับ นำพริกไทยมาวางไว้สำหรับเป็นกับแกล้มด้วย เสร็จแล้วตักข้าวสวยร้อนๆมาทานเลย โอ้โห อร่อยมากเลยครับ
เพื่อนๆลองทำดูนะครับ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พงษ์ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ